เขาไม่ได้ยินเสียงเรา
ยินยัง
ยัง ยัง
มาเอาเหรอแม่
เดี๋ยวให้จอดรถกันนะ เด็กเด็ก เด็กเด็ก เซเว่นอาร์มี่ซอจู เซเว่น
เด็กๆอยู่ไหนลูก
อาร์มี่ซอจู
อยู่ไหนลูกอยู่ไหน
อาร์มี่เซเว่นซอจู เออ เอ
แม่มาแล้วลูกแม่มาแล้ว
อ่า ดีใจดีใจโอ้ดีใจดีใจโอ้ดีใจใหญ่เลยลูกโอ้ยคนไหนคนไหนไปโอ้
อาบน้ำแล้วเนี่ยฮะ
เอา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 ดีใจดีใจ เอา
เปียกอย่างนั้นนะลูก
เอาดีโอ้ลูกดีใจดีใจเอาเปิดไฟค่ะ
เปียกอย่างนั้นนะลูกเว้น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 
โอ้ยโอ้ยลูกดีใจลูกดีใจโอ้ย โอ้ยลูกดีใจลูกดีใจโอ้ย
มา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 
เอาอยากหาตุ๊กด้วยดู
ไม่เคยจับเราแล้วเนี่ย
แต่ใช่ใช่โอ้ยดีใจ
อ่ะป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 ะเอาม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 าอุ้มคนละตัวเร็วเร็วเร็ว
เอาเซเว่นนะลูก
อุ้ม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 หนูอาบน้ำเหรอลูกหนูอาบน้ำเหรอคะ
โอ้
คิดถึงคิดถึง
โอ้ยคิดถึงกันไหมลูกอ๋อเว้นไปไหนคะเว้นไปไหนเอ่ย
แว่นไปไหนล่ะแว่น
โอ้ย โอ้โอ้ตายตายลูกตายตาย
แว่นไปไหนแว่นไปไหน
โอ้ยดีใจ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 โอ้ย โอ้ยลูกดีใจ
มามามาจูมาลูกมามาจูมามาแม่อุ้มมา มามามาแม่อุ้มแล้ว
โอ้ยดีใจไร
โอ้ย
ดีใจไรดีใจไร
ไม่กินข้าวเหรอ
โอ
อ้าว ไหนแม่บ้อกของกินเต็มรถ
ย ลูกดีใจแล้วเซเว่นล่ะเซเว่นไปไหนคะ
อยู่
<laughs> ทั้งอยากหา ทั้งทั้งดีใจอยากหาตุ๊กนั่นน่ะทั้งดีใจอยากหาทั้งกลัว
โอ้ยเนาะ
<laughs>